สวัสดีทุกคนนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มันคือสับปะรดนะครับ เอามาทำอะไร เดี๋ยวผมจะเอามาอบแห้งนะครับคุณผู้ชม แล้วมาดูกันว่าสับปะรดเนี่ยพอเวลาอบแห้งออกมาเนี่ยด้วยไอ้ตู้อบตัวนั้นนะครับคุณผู้ชมมันจะมี texture ยังไง มันจะมีรสชาติแบบไหน แล้วมันจะอร่อยไหม คุ้มค่ากับการทำ แปดถึงสิบ ชั่วโมงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ที่ผมทำเพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง สับปะรดก็เป็นอีกเมนูหนึ่งอีกผลไม้หนึ่งนะครับที่สามารถเอามาทำเป็นผลไม้อบแห้งได้นะครับ เพื่อที่จะเก็บให้มันได้นานขึ้นนะครับ หรือเพื่อเอาไว้กินยามท้องหิวก็ได้นะฮะ พกเอาไว้กินในบ้าน หรือคุณผู้ชมจะเอาออกไปทานนอกบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอปลอกเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเอาใส่ตะแกรงเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงก่อนเข้าเครื่องอบนะครับ มาดูกันแป๊บนึงเนี่ยและใช้เพียงเวลาไม่นานนะครับ ก็ได้มาแล้วสำหรับเจ้าสับปะรดของเรานะครับ ผมลองชิมแล้วนะครับคุณผู้ชม รสชาติมันเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆหวานเปรี้ยวนำนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเขายังไม่สุกดีนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าสายพันธุ์ด้วยก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมจะลองมาทำดูว่า ถ้าอบออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีรสชาติยังไง เมื่ออบออกมาแล้วเนี่ยทุกคนสามารถทานได้ไหมนะครับ และอุปกรณ์ของเราของเจ้าเครื่องตัวนั้น เครื่องตัวนั้นเอามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาใหญ่เกินหน้ากล้องนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเอามาเรียงใส่ที่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ตู้กันนะครับ มาเรียงกันเลยดีกว่า และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสี่ถาดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอาใส่ถาดแล้วมันจะเป็นยังไง แป๊บนึง
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine?
อ่าและแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวสับปะรดอบแห้งของเรานะครับ ของผมเนี่ยอบก็คือจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่าด้วยสับปะรดของเขาเนี่ยมีความหวานมีความเขาเรียกอะไรมีความเปรี้ยว มันลงตัวของมันแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วก็จะหวานมากหวานน้อยนะครับ อันนี้ผมเลือกสับปะรดนะครับ เมื่อวานนี้ที่ซื้อมานะครับ ก็คือเป็นสับปะรดที่แบบเขาเรียกอะไรนะ เกือบเกือบสุกนะครับ ยังไม่สุกมากนะครับ เพราะผมกลัวเรื่องความเละ และก็เดี๋ยวจะเอามาทดลองก่อนนะครับ คุณผู้ชมก็คือจะเอามาลองทำแล้วชิมก่อนว่ามันโอเคไหมนะฮะ เนี่ยฮะเวลาเราไม่ใส่น้ำตาลมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมสังเกตไว้นะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ทีนี้มาเรื่องของการชิมว่ามันจะอร่อยไหมนะครับ เปรี้ยวมากไหม เปรี้ยวจนตาหยีไหม มาดูกัน อืม หอมนะครับ อืม หวานอ่ะ นี่ขนาดเมื่อคืนนะครับคุณผู้ชม เมื่อคืนตอนปอกเสร็จก่อนที่จะเอาเข้าตู้อบนะครับ ผมชิมไปนิดหนึ่งเนาะ ออกเปรี้ยวมากกว่า เอ้ย แต่พออบออกมาแล้ว มันหวานเฉยเลยอะ รับประกันไหม ผมไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เออ แต่มันหวานดีนะครับ ถ้าผมว่าเมื่อคืนผมเลือกลูกที่หวานมากกว่านี้นะครับ โอ้โห มันจะหวานเหมือนใส่น้ำตาลเลยนะ เออ เข้าใจแล้วแหละนะครับ คือมันจะมีหวาน หวานนำและเปรี้ยวตบท้ายนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่า เออ ดี ดีที่แบบว่า เออ มัน มันกินได้นะครับ อืม
You say that I'm psychotic.
ทีนี้มาถึงเรื่องของสับปะรดอบแห้งเหมาะกับใคร ก็คงเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับ ต้องการที่จะแบบว่าเวลาเราออกไปข้างนอกอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือออกไปเดินห้างหรือออกไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันสามารถเป็น snack ติดกระเป๋าของคุณผู้ชมได้ด้วยนะฮะ สำหรับคนที่อยากทานไม่อยากจะทานแบบเฮ้ยอาหารที่หนักเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นแป้งอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้กินรองท้องก่อนได้นะฮะ เพราะว่าเส้นใยเนี่ยเขาเยอะมากเลยอะ คือแบบ คุณผู้ชมจินตนาการนะ เมื่อคืนนะผมหั่นชิ้นใหญ่มากเลยนะ ชิ้น อ่า คือชิ้นหนานะ แต่มันรีดลงมาเหลือแค่นี้ มันเอาน้ำออกไปแล้วมันเหลือแค่ไฟเบอร์ อ่า มันเหลือเส้นใยเอาง่ายๆนะฮะ ฉะนั้นกินเข้าไปเนี่ยผมว่ามีอี้เช้าอี้เย็นน่ะ เฮ้ย ถือว่าแบบโอเคเลยนะฮะ ทำเองคุ้มค่าไหมกับค่าไฟ ผมลองคำนวณแล้วนะครับ ไอ้ตู้อบตัวนั้นนะครับ ใช้ไฟ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ผมอบที่ ห้าสิบห้า องศา แต่ว่าเขาเขียนที่ตู้ไว้ถึง เอ่อ ถึง แปดสิบ องศานะฮะ แปดสิบ องศา ผมว่าน่าจะใช้ไฟที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเราใช้ไม่ถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส เราก็ใช้ไฟไม่ถึง สี่ร้อย วัตต์ ผมใช้ที่ ห้าสิบห้า องศานะครับ อบประมาณเท่าไหร่ สิบ ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมงถึง สิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้นะฮะ เอ่อ กินไฟเนี่ยอะ ค่าไฟเฉลี่ยของบ้านเราอะประมาณชั่วโมงละ สี่ บาทนะครับ ผมตีให้แม็กเลย สี่คูณสิบ เป็น สี่สิบ บาท ประมาณคร่าวๆนะฮะ สี่สิบ บาท คุณผู้ชมว่าคุ้มไหมกับสับปะรดเนี่ยกับราคาแค่นี้นะครับ แต่อย่างที่บอกมันมันมันต้องใช้ความอดทนนะครับ ถ้าคุณผู้ชม เอ่ออบทุกวันคุณผู้ชมก็คูณไปนะครับ คร่าวๆนะ ถ้าใช้วันละสิบชั่วโมง หน่วยละ สี่ บาทคร่าวๆนะฮะ ก็คูณไป สี่สิบ บาท คูณ สามสิบ สี่ สามสิบสอง พันสอง ต่อเดือน ถามว่าคุ้มไหม แต่คงไม่ได้อบทุกวันหรอก เพราะมัน มันอบครั้งหนึ่งมันก็ข้ามวันนะฮะ สับปะรด อบแห้งผมถือว่าผ่านนะครับ สามารถใช้ลดน้ำหนักใช้กินเพื่อให้อยู่ท้องได้นะครับ แต่คุณผู้ชมต้องเขาเรียกอะไรนะ มีความมุ่งมั่นที่เด็ดเดี่ยวนะฮะ มีแบบ เฮ้ย ฉันอยากลดน้ำหนัก ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากลดน้ำหนักนะครับ แต่พอเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย แล้วเราไม่มีผลไม้อบแห้งหรือแบบ เอ่อ เราไม่มีอะไรที่สามารถกินได้นะตอนนั้นเนี่ย เราก็ต้องล่อของใหญ่ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมู ข้าวนู่นข้าวนี้ข้าวกะเพราก็แล้วแต่นะฮะ เออ ไอ้พวกนั้นน่ะ มันทำให้พอเรากลับมาถึงบ้านอะ เราจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย กูกินทำไมวะ จนมาเจอไอ้ตัวอบตัวนี้นะครับ ผมเลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องทำกินแล้วแหละ เราต้องเอาอาหารพวกนี้ อาหารอบแห้งเนี่ย เข้ามาอยู่ในชีวิตเราแล้วล่ะ เพื่อทดแทนอาหารกลุ่มพวกแป้งนะครับ ก็เลยถือว่าโอเค แต่อย่างที่บอกนะครับ ผลไม้บางตัวมันก็มีน้ำตาล มากน้อยแล้วแต่นะฮะก็เลือกเอาแล้วกันนะครับไม่ใช่ไปเอาทุเรียนมาอบไปเอาอะไรนะลำไยมาอบอย่างนี้น้ำตาลก็เยอะเหมือนกันสับปะรดน้ำตาลเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งนะฮะถ้าสุกมากก็เยอะก็น่าจะเยอะมากนะครับ หลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ย สับปะรดมันเป็นผลไม้ก็เลือกหวานๆไปเลย มันก็ใช่นะฮะแต่ที่ผมเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าน้ำตาลจากผลไม้บางอย่างอ่ะมันก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายมากนักนะฮะสังเกตง่ายๆน้ำตาลจากไอตัวลำไยน้ำตาลจากอ้อยน้ำตาลจากทุเรียนเนี่ยคุณว่าดีไหมล่ะนะครับเลยเป็นที่มาของการหาตู้อบนะครับแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะข้างหน้าเดี๋ยวจะหาผลไม้อย่างอื่นมาทำเป็นอบแห้งแทนนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามค่อยมาดูกันแล้วกันว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ